สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับในเกม EAFC 24 นะครับผม หลังจากคลิปที่แล้วเราได้ทำการเปิดการ์ดลุ้นนักเตะพรีเมียร์ลีก Team of the Season ไปนะครับผม ยังไม่ได้ตัวอาร์เซนอลทีมรักเลยนะครับผม โดยวันนี้เราจะมาทำการเปิดอีกหนึ่งครั้งนะครับผม เดี๋ยวเราไปลุ้นกันเลยดีกว่าว่าวันนี้จะได้อาร์เซนอลหรือเปล่า เริ่มเปิดกันที่การ์ด1ใน3 81 บวกกันนะครับผม ลุยใบแรกกันเลยดีกว่า ยังไม่มานะ เป็นอันแรกเลยครับคลิปที่แล้วก็มาอันแรกมาตลอดเลยครับตัวนี้ <laughs> ต่อกันที่ใบถัดไปนะครับ เบโตลูกากูพิกเก็ตนะครับผมเอาเป็นลูกากู ยังไม่มานะ ผ่านไป2ใบครับ ใบที่3กันเลยดีกว่า เป็นดารี่โอยาซาบาโลคาเตลลี่นะครับโอยาซาบาก็มาอีกแล้วครับ มาบ่อยเหลือเกินตัวนี้ <laughs> เป็นดารี่ครับ85 ของแอสตันวิลล่ายิง ใบที่4ครับผมคลอสลูคาสบาสเกตแล้วก็โอยาซาบาวก็มาอีกแล้วครับ ก็เลือกก็ได้ครับ มาบ่อยขนาดนี้ <laughs> สุดท้ายของ 81 บวกนะครับผมผ่านไป4ใบไม่มาสักเอ้ยผ่านไป5ใบไม่มาสักตัวเลยนะครับผม เป็นบาเลโก้ของบีอาเรียลแล้วกันเดี๋ยวไปลุ้นกันที่การ์ดอื่นกันเลยดีกว่า ไปที่ 84คูณ4ครับผม เป็นอาร์เจนตินา CF ของโรม่าเปาโลดิบาล่าครับผม Team of the Season ยังไม่มานะครับคลิปนี้ ด้านในเป็นลาบิโอซูเร่แล้วก็ดาบิสนะครับ ที่ 86คูณ2กันมากครับ สีฟ้ามาหรือเปล่า ยังไม่มานะครับ เป็นอีกแล้วก็เจ้าประจำมาตินโอเดกาพลิกกลับมาเป็นแฮร์รี่เคนครับผม 90ใบถัดไปไปต่อกันที่ 84คูณ4ครับผม ยังไม่มานะครับ แสงสีฟ้าของคลิปนี้ สเปนผู้รักษาประตูของบาร์เซโลนาครับซันดาปานอสพลิกกลับมาเป็นแบร์นาโดซิลวาครับผม สีฟ้ายังไม่มาเลยนะครับคลิปนี้ ใบนี้ต้องมาแล้วนะครับ 86คูณ2ลุย ก็ยังสีทองอยู่นะครับ อังกฤษ แบ็คขวาลิเวอร์พูล เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ พลิกมาเป็น เอา กดไปแล้วยังไม่ทันดู พลิกมาเป็นโยโซคิมมิชของบาเยิร์นนะครับ Team of the Season หายไปไหนหมดนะครับคลิปนี้ จะได้บ้างหรือเปล่า ไปที่ 85คูณ4กันบ้างครับ มาแล้วครับ แสงสีฟ้าตัวแรก โคลัมเบียหรือเปล่า กองหน้าของทีมอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ชูโชเฮอร์นันเดสครับผม จากเมเจอร์ลีกซอกเกอร์พลิกกลับมาเป็นกรีนวูดนะครับ เซนเตอร์ฮาล์ฟของแมนเชสเตอร์ซิตี้ยิงครับ มาทีก็มา 2 ตัวรวดเลยนะครับ ด้านในเป็นเลนาร์ดแล้วก็เอเมริกลาปอกครับผม เอาแล้วครับ ได้มา 2 ตัวแล้ว ตัวอาร์เซนอลที่ต้องการยังไม่มาเลยนะครับ ไปต่อกันที่ 84คูณ7ครับผม เป็นสีทองครับผม โปรตุเกสกองหน้า อัลนาเซอร์เป็นคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ พลิกกลับมาเป็นบรอนซ์นะครับของบาร์เซโลนาหญิงครับผม โรนัลโดน่าจะซ้ำโรนัลโดไม่ซ้ำเป็นลาปอกกับเดลี่ซ้ำ เดี๋ยวเรามาเปิดเป็น Player Pick 1ใน 3 Team of the Week กันบ้างนะครับผม ลุย โอ้โห สูงสุด 85 ดิคาตาแลไม่ได้เรื่องเลย อ่ะ ลุย Team of the Season กันต่อดีกว่าครับผม ตอนนี้ยังไม่ได้ตัวที่ต้องการใช้งานจริงบ้างเลยนะครับ เป็น 85คูณ5ครับผม สีทอง โอ้โห เยอรมันกองหน้าของวอล์ฟบวก เป็นพอปนะครับ 88 แล้วด้านใน 85 4 ตัวเลยครับผม โอ้โห สุดจริง 85คูณ5อีกหนึ่งใบนะครับ สีฟ้ามาได้หรือยัง ยังไม่มาครับ สกอตแลนด์แบ็กซ้าย โรเบอร์สันครับผม โอ้โห พลิกมาเป็นใครครับมาดูกัน เป็นมานูเอลนอยเออร์ครับ 87 สีฟ้าโผล่ยากเลยครับคลิปนี้ แล้วบล็อกซ้ำอีกแล้ว 85 คูณ 5 อีกใบหนึ่งครับผม ลุย โอ้โห สีฟ้าไม่มาเลยนะครับ โอ้ บาร์เซโลนา ซาด้าปลานอนอีกแล้วพลิกมาเป็นโกลบอล มันซ้ำกระจายเลยครับโกอัสปาลจอห์นสโตน ไปเปิดกันต่อเลยดีกว่านะครับ ที่ 85 คูณ 7 ครับผม <coughs> สีทองอีกแล้ว นอร์เวย์กองหน้าของลียง เฮกเฮเกเบิร์กนะครับผม 89 พลิกกลับมาเป็นแฮร์รี่เคนครับ 90 Team of the Season วันนี้ออกยากจริงๆนะครับ ไปต่อไปเป็น 85 คูณ 5 แล้วกันครับ สีฟ้ามาได้หรือยัง มาแล้วครับ โอ้โห รอตั้งนานโปแลนด์ ST บาร์เซโลนาโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ครับผม พลิกกลับมาเป็นตัวผู้หญิงอีกแล้วกรีนวูด เพิ่งเอาไปย่อยมาสักครู่เองครับ นะครับ ได้อย่างน้อยก็ได้เป็นตัวที่ 3 ถึงแม้จะซ้ำก็ยังดีครับ ต่อกันที่ 86 คูณ 2 ครับผม สีฟ้ามาต่อเนื่องเลยครับ ชาติอะไรวะเนี่ย โกของแอตเลติโกมาดริด ยานโอบักครับผมพลิกกลับมาเป็นลัสโซ่อาร์เซนอลหญิง ตัวที่ 4 ของคลิปนี้นะครับผม อาร์เซนอลชายก็ยังไม่มาครับ มาแต่อาร์เซนอลหญิง ไปต่อที่ใบถัดไปนะครับ ตอนนี้เหลือแค่ 4 ใบสุดท้ายแล้วนะครับ 84 คูณ 7 2 ใบ แล้วก็ 87 คูณ 3 ไปที่ 87 คูณ 3 เลยดีกว่า สีทองครับผม โอ้โห เยอรมันกองหน้า ตัวบวกอีกแล้ว คอปอีกแล้ว พลิกมาเป็นเลนาครับ เซนเตอร์ฮาล์ฟของลียงหญิง ดูแววจะไม่ได้แล้วนะครับผม ตัวที่คาดหวังไว้ก็คือตัวของอาร์เซนอลชายยังไม่มาสักตัวเลย 87คูณ4ใบสุดท้ายนะครับ มาครับสีฟ้า อังกฤษกองหน้า อาร์เซนอล ลัสโซอีกแล้ว พลิกมาเป็นชูโช ฮานันเดส โอ้โห ก็มาตัวเดิมๆอีกแล้ว เอาละครับ ตอนนี้เราเหลือการ์ดอยู่ 2 ใบสุดท้ายแล้วนะครับ ของคลิปนี้ เราจะมาลุ้นกันว่าจะได้อาร์เซนอลหรือยังครับผม เปิดมาจนการ์ดหมดแล้วนะ โอ้โห ไม่มาครับ สีทองบราซิล ปีกขวาของเรอัลมาดริดครับผม เปโรดิโก้นะครับผม อยู่ที่ 85 ข้างใน 84 ล้วนเลยครับ ใบสุดท้ายของคลิปนี้นะครับผม 84คูณ7ไปลุ้นกันเลยดีกว่า สีฟ้าจะมาหรือเปล่า ไม่มาครับผม เป็นสีทองนะครับ เป็นเอนเลอร์ครับโกของลียงหญิง พลิกกลับมาเป็นเอเลเน่ปาราเดสบาร์เซโลนาหญิง โอ้โห การ์ดหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองไปทำโอเดกาดกันดีกว่าว่าจะได้หรือเปล่า มีการซ้ำเยอะครับตอนนี้ เป็นโอเดกาดใบนี้นะครับ เปิดไม่ได้สักทีก็ทำเองเลยดีกว่า <laughs> โอเดกาด Team of the Season นะครับผม ตอนนี้เหลือแค่ squad เดียวเท่านั้นนะครับ เป็น 88 ไม่รู้การจะพอหรือเปล่า เอาละครับ จัดทีมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เราได้มาตินโอเดกาดมาใช้แล้วครับ หลังจากที่เปิดไม่ได้สักตัวเลยครับ ก็ทำเองเลยดีกว่า น่าจะง่ายกว่า <laughs> มาแล้วครับผม นี่เหียมต้องแบบนี้นะสีฟ้า ดอลลาเว CM Arsenal นะครับ ที่รอมาตั้งนาน <laughs> มาตินโอเดกา stat อยู่ที่ 94 นะครับผม ส่วนกาเบรียล มากัลเญสกับ เบนไวท์น่าจะต้องไปซื้อนะครับ น่าจะไม่แพงมากที่ไปดูราคาล่าสุดน่าจะอยู่ที่ประมาณ 60,000 ก็น่าจะซื้อได้แล้วนะครับ มาดู stat ด้านในของโอเดการ์ดดีกว่า เล่นได้เป็น CM กับ CAM นะครับผม เป็น High Medium ขาซ้ายนะครับ Pace อยู่ที่ 89 Shooting 90 Passing 94 Dribbling 94 Defense ค่อนข้างน้อยนะครับ 76 Physical ก็น้อยครับผม 80 Play style มีสีทองก็คือ Finesse Shot นะครับ เป็น Incisive Pass แล้วก็ติกิตะกะนะครับผม นอกนั้นจะมี Ping Pass Dead Ball Whip Pass แล้วก็ Technical Flair First Touch แล้วก็ Guerrilla นะครับผม เอาละครับ คลิปนี้เราก็ลากันไปด้วยโอเดการ์ดเลยนะครับ เปิดไม่ได้ก็ทำมันขึ้นเองเลยแล้วกัน <laughs> พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณครับ